เดี๋ยวผมจะจับเลขบอลนะครับเนาะ1 ตุลาคม65ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขบอลผมกันครับ ลูกแรกครับ เลข3ครับ แดงจึ่งขึ่งเลย เลข3ครับ ชัดแจ๋วเลย เลข3นะครับ เดี๋ยวสิจับตัวที่2ครับ อย่าบอกว่า30เลย ลูกบอลตก เลขธูปตัวที่3ครับ เลข7ครับ307ครับ307หรือ301นะครับเนาะ ก็ให้ทุกคนที่เพิ่นเบิ่งอยู่มีโชคนำเด้อแม่เด้อ เลขตัวใดก็ขอเพิ่นถือเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับวันพระที่18เดือนกันยาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลเเม่ฮันนี่นะครับ ตอนนี้เวลาตี 4เอ้ย4 ทุ่ม <laughs> มาขอเลขกับแม่ต่องวดครับอุ้ยฝนตกครับ ช่วงที่ว่าผมกำลังมาครับฝนตกอย่างหนักเลย ตอนนี้ ฝนกำลังหยุด น่าจะหยุดได้อีกบ่โดนครับน่าจะตกต่อละช่วงนี้ฝนตกหนักทุกพื้นที่ครับ และก็ ลำบากกันทุกพื้นที่เลยมื้อนี้ครับผมก็จะมาขอโชคกับแม่ต่องวด ต้องยอมรับครับว่าเสียดายเนาะเสียดายเลขธูปแม่นะครับ703แต่ว่าแม่เราให้บ่ตรงงวดเนาะ แม่เราให้เลขธูปบ่ตรงงวด งวดก่อน หลายงวดแล้วล่ะที่ว่าผมมาจุดได้703ครับ เลขมาออกงวดนี่ตรงๆเลย บ่เป็นหยังครับ งวดนี้เอาไหมครับวันที่1 ตุลาคม65เดี๋ยวผมจะขอจุดเลขธูปกับจับเลขบอลครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นพระแรกครับ เพราะว่าพระที่2ผมก็บ่แน่ใจเหมือนเดิมครับว่าผมจะได้มาบ่ผมก็เลยจะมาขอโชคกับแม่เรา มื้อนี้ผมหันหน้าหาแม่ กำลังยืนแนมเราอยู่ ผมคิดว่างวดนี้บ่แน่นะครับ อาจจะ มีโชคก็ได้ แต่หวังว่าแม่เราสิเมตตาให้โชคกับทุกๆคนครับว่าจะเป็นเลข2ตัว ล่างหรือ3ตัวบน เลขธูปก็ได้เลขจับบอลก็ดีครับ ก็อยากให้ทุกคนครับถือเลขเนาะบ่ว่าจะเลขใดก็ช่าง พอดีเด้อครับ4 ทุ่มกว่าแล้วเงียบน้ำเงียบแห้ง เพราะว่าฝนตก หลายๆคนกันน่าจะเขานอนแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ สิพาทุกคนมาไหว้แม่แล้วก็ลุ้นเลข ไปพร้อมกันครับ ขนาดแจ้งแต่ก็ยังหูจึกเสียวอยู่โอเคครับ เดี๋ยวไปไหว้แม่ขอพรแล้วก็ ลุ้นเลขไปพร้อมๆกันครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันหมานทุกๆคนครับผม ขอบคุณครับ แม่ครับ มื้อนี้มาขอเลขได้เลย ขอให้เลขธูปดอกนี้ครับ ออกมาตรงๆครับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลเเม่ฮันนี่ครับ มาขอโชคต่องวดมื้อนี้วันที่ 18 กันยายน 65 ครับ ขอให้เลขธูปนี้ออกมาตรงเหมือน 703 ที่ว่าผมเคยจุดได้ ขอตรงๆต่องวดเลย เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปพร้อมๆกันครับ บ่ว่าจะเป็นเลขตัวใดที่ว่าออกในเลขธูปเนี่ย ก็หวังว่า แม่เราสิเมตตานะครับเนาะ จะเป็น2ตัวล่างหรือ3ตัวบน หรือซื้อเลขธูปดอกนี้ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลใดก็ได้ครับ อยู่ในลอตเตอรี่ ช่วงนี้ครับลำบากยิ่งครับน้ำกระท่วม ข้าวกระท่วม น้ำท่วมข้าว ตอนนี้กับฝนตกอย่างหนักเลยครับเพิ่งหยุด ตอนนี้ผมก่อนจะออกมาครับฝนตกอย่างหนักเลย แล้วก็ผมมาฮอดศาลเนี่ย ฝนหยุด2 รอบ 3 รอบนะครับ ผมมาผู้เดียวกับฝนตกอย่างหนัก ผมมากับเบาหน่องฝนตกก็อย่างหนัก แต่ว่าบัดพอมาฮอด ฝนหยุด แต่ว่าตอนนี้ครับฝนหยุดสนิทเลยแต่หลังจากนี้บ่แน่ครับตอนนี้ ลมยังแห้งเลยขึมมาพร้อมตอนนี้เวลาจะหาทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปของครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนรอเลขธูปนะเดี๋ยวผมพาทุกคนมา จับเลขบอลครับ เดี๋ยวผมจะจับเลขบอลนะครับเนาะ1 ตุลาคม65ครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขบอลผมครับ ลูกแรกครับ เลข3ครับ แดงจริงๆเลยเลข3ครับชัดแจ๋วเลย เลข3นะครับเดี๋ยวสิจับตัวที่2ครับ อย่าบอกว่า30เลย ลูกบอลตก ตอนตรงครับ จะมีลูกหนึ่งอยู่ในมือผมเนี่ยสรุปว่า เอาทั้งหมดเลยครับนี่ เอาลูกนี้ก่อนเนาะ เลข9ครับ เลข9หรือเลข6นะครับเนาะ ชัดปะ
ได้
นะครับเลข9หรือเลข6ครับ39หรือ36ครับ อันนี้อยู่ในมือผมนี่มานี่ ชัดแจ๋วครับ เลข2ครับ392หรือ362ครับ392หรือ362นะครับ งวดวันที่1 ตุลาคม65ครับ392กับ362งวดที่แล้ว362เนี่ย บนเนี่ยครับ ก็ถือว่า อาจจะงามอยู่ บนเนี่ยเนาะออก75แล้วอาจจะออก62นี่ก็ได้92ตกเลยเสย ตกเสยนี่39หรือ36 392หรือ362
Marketing.
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเนาะเพื่อแม่รัศมีเมตตายูซื้อกระตกลงมาครับตกคือเลข9หรือเลข6ครับ ของตัวแม่เด้อ เลขธูปตัวแรกครับ ตัวเล็กๆครับชัดแจ๋วเลยแดงจึงครึ่งเลย คือเลข0ครับ เลขธูปผมขอตรงงวดวันพระมื้อนี้ขอจากเเม่ฮันนี่ครับ เลข0ครับตัวแรก เดี๋ยวถารุ่นตัวที่2ครับเพื่อแม่เราจะให้โชว์เนาะขอให้ออกตรงๆได้แม่เด้อออกตรงๆเหมือนกับ703ครับ ผมเคยจุดเลขธูปได้703แต่ว่าเลขบ่ตรงงวดครับ แม่เราให้เลขย้อนหลังอยู่ล่ะงวดนี้บ่ต้องย้อนหลังแม่ของวดนี้แหละตรงๆนั่นนี่เดี๋ยวถารุ่นตัวที่2พร้อมๆครับ ตอนนี้กับบรรยากาศฝนตก ฝนกระตกพร้อมมานี่อากาศหนาวครับ อากาศเย็น ลมเย็นไวๆเลย อันนี้คือบรรยากาศอยู่ในศาลแหมนี่ครับ เห็นรูปเราบ่ครับ รูปเราอย่างงามเลยงวดนี้ขอโชคให้ทุกคนนะแม่เด้อขี้เกียจคือหลายซะเนาะขี้เกียจนี่
มีแต่ตัวอ้วน
ขี้เกียจ5ตัว
ๆ
ฮะฮะ
นี่หกตัว
เอาขี้เกียจ6ตัวตัวนะ
อืม
เลขธูปตัวที่2ครับ คือเลข3ครับ03 03มันออกแล้วแม่ มันออกงวดที่แล้วได้นี่ คือสมาตัวเก่าแท้เนาะคือบ่ให้เลขตัวนี้ออกงวดที่แล้วเหรอผมมาขอเนี่ยคือบ่ให้ตัวนี้ เห็นบ่ครับ ให้ออกเลขตัวเก่าอีกแล้ว03หรือสิมาตัวเก่าบ่นี่03ออกแล้วงวดนี้ก็30 <laughs> เดี๋ยวถ้ารุ่นที่3ครับ เห็นบ่ครับ แม่มาให้เลขแปลกๆกะลีงวดนี้แปลกอีกแล้วนี่ โอ้ยเนาะแม่ เดี๋ยวสามตัวที่3ครับ ตัวใดกระซังที่แม่ให้ก็ขอให้ออกตัวใดแม่เด้อสาธุสาธุสาธุนี่ครับแดงจึงครึ่งเลยครับ แดงจึงครึ่งเลยออกตัวแดงเลยแม่เด้อสาธุสาธุสาธุเห็นไหมครับชัดเจนเลยแดงจึงครึ่งเลย036ครับ036งวดที่แล้วออก037
703
เรียงตามตัวครับ ถ้าเรียงตามตัวเนาะงวดที่แล้วออก037งวดนี้ออก036เลยแม่เด้อสาธุสาธุสาธุถ้าออกตามเลขที่ว่าเพิ่นให้มาเนาะ703งวดนี้อาจจะเป็น603ก็ได้ <laughs> เอาลองมือนะลองมือเด้อนี่งวดที่แล้วผมซื้อหลายแห่งครับนี่ผมซื้อหลายแห่งเลยเลขตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมซื้อตัวละพันคูณพัน งวดที่แล้วผมเกือบหมด ครึ่งแสนครับ ผม ซื้อเลขหมดเกินครึ่งแสน นี่หนึ่งในนั้นผมมีเลข 036 603 ครับ นี่งวดที่แล้วนี่ ผมซื้อตัวนี้แหละงวดที่แล้วตัวละพันคูณพันหรือจะมางวดนี้บ่นี่ ซื้อบ่งวดนี้ ซื้อแท้ครับผมซื้อแท้ๆนี่ ก็ขอให้ออกนะครับเนาะ เบิ่งนะครับเด้อนี่งวดที่แล้วผมซื้อเลขตัวนี้ครับ3ตัวนี่พันคูณพัน งวดนี้ไม่อีกแล้วนี่งวดนี้ผมก็ซื้อเลขตัวนี้ละนี่036หรือ039นะครับเนาะ งวดที่แล้วดังแห้งเลยครับนี่แต่ไม่มา หรือจะมางวดนี้บ่นี่ กะลองพิจารณาครับแต่สำหรับผมนะผมมักอยู่นี่ มักเลยล่ะ036หรือ039นะครับ ก็ขอให้ทุกคน เฮงๆๆครับมัน 1 ตุลาคม65เลขขอต่องวดวันพระจากเเม่ฮันนี่ครับ ออกต้นแม่เด้อ สาธุสาธุสาธุครับผม